เคล็ดลับดับเครียด EP ที่ 6 มาแล้วค่ะทุกคนนะคะ EP นี้นะคะก็เราจะบอกว่าอย่าอยู่ใกล้คนแบบนี้แล้วคุณชีวิตคุณจะไม่เครียดนะคะ ขึ้นเยอะเลยก็คือคนที่ toxic นั่นเองนะคะ คนที่มีมุมมองในทัศนคติแง่ลบ คือมองอะไรก็ เป็นด้านลบไปหมดเลยนะคะ มองอะไรก็เป็นแง่ร้ายไปหมดนะคะ จะทำให้คุณเครียดง่ายมาก โดยเฉพาะเวลาที่คุณต้องการความสงบ นะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณไปเอาคนแบบนี้เป็นที่ปรึกษาคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานอะไรก็ตามอาจจะทำให้คุณยิ่งเครียดหนักขึ้นไปอีกนะคะ จะมองเห็นอนาคตที่แบบมันเป็นแง่ลบไปหมดนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยนะคะ เขาก็มีมุมมองที่บอกว่าอ่ะจะให้มองในแง่ดีได้ไงใช่ไหมคะ หัดมองความจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงของแต่ละคนเนี่ยนะคะมันไม่เหมือนกันสักคนเลยนะคะ ซึ่งความจริงที่เขาบอกว่ามองความจริงบ้างเนี่ยมันเป็นมุมมองนะคะในส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้นที่เขาจะมองโลกเนี้ยนะคะออกไปจากมุมมองที่เขาผ่านมานะคะ เจอประสบการณ์ที่ผ่านมา เช่นอ่ะตอนเนี้ยนะคะเห็นเศรษฐกิจไม่ดีหรือเห็นอะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะเป็นมุมมองในส่วนหนึ่งของเขา แต่มันก็มีคนบางกลุ่มที่มองว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเครียดนะคะ และอยากจะ ให้ตัวเองรู้สึกสงบสุขนะคะ หรือว่าไม่เป็น กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะไม่ทะเลาะนะคะเบาะแว้งกับคนแบบนี้ง่าย ง่ายด้วยนะคะ ก็แค่เอาตัวเองออกมานะคะ ไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาทำให้คุณ มีความรู้สึกดีขึ้นมานะคะ แต่สมมุติว่า คุณ ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณ คือตัดกันไม่ได้อย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้คุณนะคะ ใช้เทคนิคนี้คืออย่าไปตามเขา สมมุติว่าเขาพูดในแง่ลบอะไรมาก็ตามนะคะ ก็ใช้เทคนิคคือเรายิงคำถามนะคะ ในเรื่องที่จะเป็นผู้นำอะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปตามเขาทุกเรื่องอะสมมติเขาเลือกเขาพูดเรื่องลบมาแล้วเราเอาความรู้สึกไปรับนะคะ เหมือนให้เขาเป็นผู้นำในการเริ่มเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเครียดไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์นั้น ก็ให้เราใช้คำถามยิงคำถามหลายๆเรื่องนะคะแล้วคุณอาจจะพูดเรื่องแบบธรรมดาเรื่องไร้ๆทำให้เรารู้สึกดีนะคะ เช่นวันเนี้ยนะคะพูดเรื่องอาหารก็ได้ที่หน่อยเคยพูดไปนะคะ พูดเรื่องอาหาร วันนี้กินอะไรดีอาหารแบบนี้อร่อยดีนะอะไรเงี้ยถ้าไปหน่อยเราก็จะบอกว่าวันนี้เย็นนี้ทำอะไรกินดีนะคะ อันนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยเราก็มาชวนคุยกันเรื่องการทำอาหารนะคะ มันก็จะได้ไม่ต้องมาเครียดนะคะมากังวลในสิ่งที่ถึงแม้ว่าเรามาคุยกันแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรยิ่งทำให้สถานการณ์มันเครียดลงกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ toxic ที่คุณสามารถที่จะตัดได้ก็คือตัดออกไปได้เลยนะคะ มันจะทำให้คุณไม่เครียดนะคะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว ความจริงนะคะที่บอกว่าหัดมองความจริงบ้างเนี่ยความจริงของแต่ละคนนะคะมันเป็นคนละเวอร์ชั่นทั้งนั้นเพราะการมองโลกนะคะในมุมของแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะได้ความสงบนะคะอยากได้ความรู้สึกว่าคุณไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย EP นี้เนี่ยจะแนะนำก็คือว่า ถ้าเป็นคนที่ toxic มากๆอยู่ใกล้คุณก็จงออกห่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ คุณตัดไม่ได้นะคะก็คือเปลี่ยนเรื่องคุยนะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นอย่างเช่นทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างเช่นมันต้องเจอกันนะคะในทุกๆวันนะคะในครอบครัวก็แค่เปลี่ยนเรื่องคุยนะคะเราจะเป็นผู้นำบ้างนะคะถ้าจะให้ดีก็โอเคต้องหาเวลาสงบๆนะคะมาเพื่อ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้เวลากับคนกลุ่มนี้บ่อยๆนะคะสุดท้ายบางทีคุณอาจจะโดนดึงลงไปนะคะเพราะว่าพลังจากการที่เราอยากจะคิดบวกเนี่ยนะคะมันอาจจะน้อยกว่าคนที่แบบเขามีความชัดเจนว่าเขาจะต้องคิดลบนะคะมุมมองของเขามันถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณอาจจะทำให้ ความเครียดของคุณมันเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลอง EP นี้ค่ะนะคะอย่าไปอยู่ใกล้คนแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย